นี่คือ challenge ศิลปะ ใครที่วาดได้ดีที่สุดจะได้รับรางวัล รางวัลปรากฏอยู่ข้างหน้าสาวๆ และนั่นคือสิ่งที่พวกเธอต้องวาด ศิลปินจะเลือกภาพวาดที่ดีที่สุด และให้รางวัลแก่ผู้ชนะ มีคนที่แพ้และมีคนที่ชนะ มาดูกันว่าจะเกิดอะไรขึ้น สวยงาม โอ้ใครโทรมาเนี่ย ฮัลโหล สอนอยู่ครับ บอกแล้วไงว่าไม่ให้โทร แม็กกี้ครูไปแล้ว มาปรับปรุงภาพของมิสเตอร์ดิกส์กันดีกว่า เอาสิเธอคนแรกนะ วาดหูใหญ่ๆ มีเคราและขนตางอนๆ เธอคิดว่าไงอะตลกมากเลย โอ้เกิดอะไรขึ้น มิสเตอร์ดิกส์ สาวๆพวกเธอต้องถูกลงโทษ ไปที่ challenge แม็กกี้ ดูนั่นดิ ครูเตรียมอะไรมาให้เราด้วยอะ ใช่คริส นี่คืองานแรกของพวกเธอ วาดคัพเค้กหลากสีเหล่านี้ ใครก็ตามที่ทำงานได้ดีที่สุดจะได้คัพเค้กทั้งหมดไป มาเริ่มจับเวลา วาดได้แล้ว ต้องวาดให้เหมือนเป๊ะ ใช้ไม้บรรทัดและก็ดินสอ ใช่แล้ว วาดขนาดของชั้นวาง อาฮะสุดยอด และก็วาดให้เหมือนเหมือนและเพิ่มคัพเค้ก ฮะ ฉันทำได้ดีกว่าแน่ ทำไมต้องใช้ดินสอวาด เริ่มจากลงสีเลยดีกว่า ใช้สีแดงแล้วก็สีขาว บีบใส่จานสีแล้วก็ผสมให้เข้ากัน มันจะกลายเป็นสีชมพูที่สวยงาม เริ่มจากระบายคัพเค้กกัน มันมีตั้งหลายสี เพราะงั้นไม่ใช่แค่สีชมพู มีสีฟ้า สีเหลือง สีม่วง ต้องวาดให้ครบทุกสี ออกมาสมบูรณ์แบบ ทีนี้ก็มาเริ่มระบายสีกัน เป็นขั้นตอนที่น่าสนใจที่สุด ต้องระบายสีสันให้สดใส ไม่หรอกของฉันดีกว่า ทีนี้ต้องวาดชั้นวางเพิ่มด้วย สำหรับวางคัพเค้ก เยี่ยมมาก อือหือ อีกนิดเดียวเท่านั้น วาดกรอบให้คัพเค้กให้มันชัดเจนยิ่งขึ้น สุดยอดเลย ฉันชอบผลลัพธ์ที่ได้ แม็กกี้เสร็จหรือยังอะคริส ห้ามมองนะ เดี๋ยวเธอจะก๊อปปี้ของฉัน ฉันยังวาดไม่เสร็จ ต้องระบายสีคัพเค้กด้วย สีชมพู สวยงาม อืม ฉันละอยากกินคัพเค้กเองจริงๆ เอาล่ะหมดเวลาแล้วแสดงผลงานสิ อะไรอะไม่ ยังทำไม่เสร็จเลย ขอโทษค่ะมิสเตอร์ดิกส์ ให้ตายแม็กกี้ เธอวาดช้าเกินไป น่าเสียดาย และคริสล่ะ โอ้ ภาพวาดของเธอสดใสมาก เยี่ยมเลย เธอทำได้ และใครจะชนะ ไม่เห็นต้องคิดด้วยซ้ำ ผู้ชนะก็คือคริส คัพเค้กพวกนี้เป็นของเธอ ว้าว ฉันรู้อยู่แล้วว่าตัวเองเก่งที่สุด มาเริ่มจากคัพเค้กสีชมพูกัน อืม อร่อยจังเลย มีอะไรเหรอแม็กกี้ คริสแบ่งให้หน่อยนะ แน่นอนเอาไปสิ ขอบคุณ ฉันอยากกินสีเขียว มันอร่อยมาก ฉันชอบ คริส เธอคือเพื่อนที่ดีที่สุดเลย ฮึบฮึบฮึบฮะคิดจริงๆเหรอว่าฉันจะทำลายพินาต้า ไม่ใช่ และนี่คือภารกิจต่อไปของพวกเธอ จงวาดพินาต้าซะ สุดยอด อะไรอยู่บนโต๊ะ กาว เปิดฝา ทีนี้ก็บีบกาวบนกระดาษ เธอต้องวาดโครงร่างของพินาต้า แล้วก็มีดวงดาว สุดยอดเลย และจากนั้นเอาเม็ดโฟมออกมา
Oh.
โรยที่กระดาษ มันจะติดกับกาวเอง ส่วนส่วนเกินจะหลุดออกมาอย่างง่ายดายแค่ใช้เวลาให้แห้งสักหน่อยเท่านั้น โอ้นึกอะไรออกแล้ว ฉันต้องการลูกโป่ง เป่าลูกโป่ง แล้วก็มัด ทีนี้เราจะใช้กาว เทกาวที่ลูกโป่ง เทให้ทั่วเยอะๆ เราจะใช้กาวทั้งหมด แบบนี้แหละ
Mm-hmm.
อะไรเหรอแม็กกี้ อยากรู้ใช่ไหมจะเป็นยังไงต่อไป ทีนี้ก็เทเม็ดโฟมที่ลูกโป่ง มันติดกับกาวได้อย่างสมบูรณ์แบบ ทีนี้แค่รอให้มันแห้งเท่านั้น โอ้ ส่วนฉันได้เวลาเอาเม็ดโฟมออกแล้ว เจ๋งจัง โอ้ เอาล่ะสาวๆ หมดเวลาแล้ว ทำเสร็จกันไหม มาเริ่มจากแม็กกี้ หวังว่าจะได้เห็นอะไรที่ดีกว่านี้นะ มันเฉยๆ แล้วคริสล่ะ โอ้โห น่าสนใจ การใช้ลูกโป่งเป็นไอเดียที่ดีมาก แต่ว่ามีคนเดียวที่ชนะเท่านั้น ฉันตัดสินใจแล้วคริสชนะ คริส รับรางวัลไปเลย เย้ รางวัลเป็นของฉัน มาทุบพินาต้ากันเถอะ จะรู้ว่าอะไรข้างใน ผูกผ้าปิดตา เอาไม้มา และก็ พินาต้าอยู่ไหนอะคริสระวังด้วย ตีพินาต้านะไม่ใช่ฉัน ทำไมตีไม่โดนเลย ฉันจะทุบมันโดยไม่ใช้ผ้าปิดตาดีกว่า แบบนี้สิยิ่งสนุก ตี อีกทีนึง เย้ มันแตกแล้ว มีอะไรอยู่ข้างในอะว้าว ช็อกโกแลตกับลูกกวาด เจ๋งเลย จะลองเดี๋ยวนี้ เปรี้ยวจัง สดใสจังเลย ขอขนมได้ไหมนะ มาลองกัน อืม อร่อย คริส มาโยนกระดาษสีกันเถอะ ฮะ สวยจัง Hello. โอ้ พวกเธออยู่นี่เอง ยกมือขึ้น ฮ่าฮ่าฮ่ามันก็แค่ปืนเป่าสบู่ ไม่ต้องกลัว ฉันรู้ว่าพวกเธอต้องชอบ มันทั้งสวยและก็สนุก หนึ่งในพวกเธอจะได้รับมันไป เริ่มจับเวลา สุดยอด ฉันจะเริ่มเดี๋ยวนี้ ใช้ปากกาเมจิ เจ๋งอะฉันไม่เคยเห็นปากกาแบบนี้มาก่อนเลย มาลองร่างภาพกัน อืม ออกมาไม่เลว ทีนี้ก็เพิ่มรายละเอียดนิดหน่อย สีต่างๆต้องทำให้เหมือน ใช้สีอื่นด้วย โอ้โห ฉันไม่เคยเห็นปากกาแบบนี้มาก่อนเลยอะมาลองดูกัน ต้องเป่าสี สีจะออกมา นี่มันเจ๋งมาก ฉันชอบวิธีวาดแบบนี้ มันทั้งสวยงามและก็สนุก แถมยังวาดได้เร็วอีกด้วย ต่อไปใช้สีอื่น สีส้มแล้วกัน อ๋อทำไมนึกไม่ออกนะ ไหนลองสิ อีกนิดนึง เป่าแรงๆ ไม่ได้ผลนะ มีอะไรผิดปกติกับปากกาแท่งนี้ เฮ้ย มันพังแล้วเหรอ ไม่เอานะช่างเถอะ ฉันจะใช้วิธีวาดแบบเดิม เหลือแค่ต้องวาดฟองสบู่แล้วก็ระบายสีน้ำเงินเท่านั้นเอง แบบนี้ก็ไม่เลวนะ ทีนี้ใช้สีชมพู ต้องสลับหัวกันมันถึงจะใช้ได้ ทีนี้ก็เป่า ฉันชอบรูปวาดของฉันมากเลยอะไม่เคยคิดเลยว่าฉันจะสามารถวาดได้ดีขนาดนี้ ทีนี้ฉันไม่อยากใช้ปากกาเมจิกธรรมดาต่อไปแล้ว ฟองสบู่น่ารักดีจังเลย ฉันก็อยากมีของเล่นแบบนี้บ้าง เอาล่ะสาวๆหมดเวลาแล้ว มาดูผลงานของพวกเธอกัน มาเริ่มจากแม็กกี้ โอ้ อะไรกันเนี่ย มีงานที่เจ๋งมาก คริสแล้วเธอล่ะ งานของเธอก็ดีแต่ว่ามันง่ายไป ขอเวลาคิดแป๊บหนึ่งนะ ใครจะชนะดี ฉันขอเลือกแม็กกี้ เธอชนะและได้รางวัลไป ฮะ รางวัลของฉัน ฉันจะยิงฟองสบู่ออกมาเยอะๆ เจ๋งจัง สนุกมากเลย ส่วนฉันชอบเจาะฟองนะ สนุกมากเลย อะไรเหรอแม็กกี้ โอ้ขอบคุณนะ ฉันอยากลองเล่นเหมือนกัน เจ๋งจัง หวัดดีและนี่คือรางวัลสุดท้ายของพวกเธอ ปิกาจูนุ่มๆตัวใหญ่ ทุกคนอยากกอดเขาแน่นๆใช่ไหม งั้นก็ลงมือวาด เย้ เรามีอะไรบ้างนะ เจ๋งอะมันคือสีเทียน
All right.
งานนี้สบายมาก ง่ายเหมือนวาดด้วยดินสอเลย ก่อนอื่นก็วาดโครงร่าง
Oh.
อืม แล้วฉันจะทำอะไรดีนะ ใช่แล้ว ฉันจะใช้สีเทียน แล้วก็ละลายบนกระดาษ งานนี้ฉันจะใช้ไดร์เป่าผม อุ่นให้สีเทียนละลาย ดูสิทุกคน มันกำลังละลายอะจนถึงตอนนี้ทุกอย่างเป็นไปตามแผนที่ฉันคิดไว้
Oh.
โอ้โห คริส มีไอเดียที่ดีมากเลย แต่ฉันทำได้ดีกว่า ปิกาจูต้องเป็นของฉัน ต้องเพิ่มความเร็ว และวาดภาพให้สวยที่สุด ใช่แล้ว ออกมาสวยงาม ดีจัง ฉันพอใจกับผลงานนี้มาก คริส ละลายสีอยู่เหรอ แป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวเธอจะได้เห็น ฉันต้องใช้แรงลมกระจายสีให้เป็นรูปร่าง เรียบร้อย และต่อไปใช้สีเทียนสีอื่น เพิ่มรายละเอียดเล็กน้อย เพื่อให้มันไม่เป็นแค่สีเหลืองธรรมดาธรรมดา ใช่แล้วแบบนี้แหละ มีหูมีหาง เสร็จแล้ว เป็นของเล่นที่น่ารักจริงๆ อยากเก็บไว้เองด้วยซ้ำ โอ้ หมดเวลาแล้ว ได้เวลาดูผลงาน เด็กๆเป็นยังไงบ้าง มาเริ่มที่แม็กกี้ โอ้ปิกาจูน่ารักจัง ทำได้ดีมาก แล้วคริสล่ะ ก็มันเบี้ยวๆนะ โอเค
Okay.
ทีนี้เราจะเลือกผู้ชนะ แน่นอนเป็นแม็กกี้นั่นเองเธอทำได้ดีที่สุด รับรางวัลของเธอไปครอง เย้ นี่คือตุ๊กตาในฝันของฉัน ขอบคุณค่ะ มันทั้งนุ่มและก็น่ารัก